สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมแล้วจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะมื้อนี้เป็นวันลอตเตอรี่ออกเนาะพี่น้องยายไพกะขอให้ FC ยายไพทุกท่านสุขผู้สุขคนเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเข้าแฮงผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาสนับสนุนยายไพก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า มาเบิ่งแถวนะแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะแอดรัชนกบอกว่าแต้มร่วม สองสูตรชนกันอยู่ที่8ว่าซั่นสำหรับผู้ใดรอแนวทางแต้มร่วม3ตัวบนแอดรัชนกเนาะค่ะมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นลงให้มื้อนี้ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ลงให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเบิ่งแต้มร่วมแล้วมาเบิ่งเลขแลนเพิ่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าแลน7บนแลนล่าง2อันนี้คือแนวทางวิ่งรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบน7วิ่งล่าง2อ้าวมักกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ก่อนต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของอัน เทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเทพบรรลือเราบอกว่า เด่น9บนเนาะจ้ะเด่น9รอง6 2ตัวเด่นนี่คือ93 96 97เนาะจ้ะ3ตัว397 3 693และ097เพิ่นบอกว่าเน้นๆคือ697เทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะ จวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเขาแอดนันว่าซั่นแอดนันเพิ่นบอกว่า ล่างเน้นๆอยู่ที่44 45 46 55และ56ลุ้นกัน2ตัวล่างแอดนันว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งลูดมาได้ทั้งเทิงและทางล่างค้นสูตรเนาะพี่น้องเนาะค้นสูตรว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นเด่น2กับ0เนาะจ้ะมาทั้งเทิงและทั้งล่างเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้วิ่งลูดบนล่างอยู่ที่3กับ5ตัวใดจะมาว่าซั่นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรขั้นมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอาจารย์โอโกดังเนาะพี่น้องเนาะ เด่นบน9กับ4เด่นล่าง7กับ3ว่าซั่นคันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเสือสั่งฟ้าชุดเน้นเนาะค่ะเนาะ873 874 73และ74เน้นๆจากแนวทางเสือสั่งฟ้าชุดเน้นเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้ม เพิ่นเฮ็ดมาซ้ำนี่เนาะจ้ะชุดเต็มเพิ่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ ชุดที่2แบ่งปันว่าซั่นอาจารย์เสน่ห์แล้วว่าเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเลขตารางเพิ่นอยู่ที่9 6 8 7 5เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า78 68 58ว่าซั่นกัน83กับ81เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางเลขตารางอาจารย์เสน่ห์ตำไทยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เป็นงวดแรกนานมาแล้วยายไพบ่ได้เอาลงให้เนาะพี่น้องคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อค่ะสำหรับแนวทางเลขตารางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเหรียญคุดเนาะพี่น้องเนาะเหรียญคุด เพิ่นบอกว่า377 997 952 2ตัวคือ77 07 25และ53แนวทางของเหรียญคุดเนาะพี่น้องเนาะ มากะจวดจัด ฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นคนโคราชเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นคนที่เด็กปั่นจักรยานเนาะจ้ะคนโคราชบอกว่าบนล่างเน้นๆ50 51 71 72 83เนาะจ้ะ กัน61กับ63ล่อรุ่นเด้อว่าสั่นคนโคราชเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเซียนอัศนีเนาะค่ะ เซียนอัศนีเราบอกว่าวิ่งบนอยู่ที่8ว่าสั่นเพิ่นบอกว่า3ตัวบน848ฟัน48บนตัวร่อง88กับ87เนาะจากข้างล่างเด่น5เน้น51ร่อง57และ59ว่าสั่นเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเซียนสนามบินน้ำวิ่งล่างเด่นอยู่ที่5และ8เนาะค่ะเนาะบนล่างเนาะพี่น้องบน15 25ล่าง81 83 3ตัวอยู่ที่615เนาะค่ะจากแนวทางเซียนสนามบินน้ำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง รวยล้นฟ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อ่านตั้งแต่โตเพิ่นเลขเน้นเพิ่นให้เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเน้น739 39 73และ79ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะอันนี้คือแนวทางของอัน แนวทางของอัน รวยล้นฟ้าเนาะค่ะมักกะจวดจาดเนาะค่ะ ตำลาวเมื่อวานหลุดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักเนาะจ้ะแอดซักบอกว่าวิ่งบน7กับ9 972 973 982 983วิ่งล่าง4กับ5 84 85 52 53 94และ95แอดซักเนาะค่ะพี่น้องอ้าวมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝันแล้วพี่น้องจำบ่ได้ ฝันแล้วแต่ว่าจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง กำลังนั่งอ่านเลขไปนำคำนวณว่าฝันอีหยังไปนำจือกับบ่ได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ของแอดบักหลาเนาะค่ะเนาะ แอดบักหลาแล้วบอกว่า ตำไทยมื้อนี้อยู่ที่82 80 83 780 083ออมสินเพิ่นบอกว่าออมสิน525 7และ59เนาะจ้ะมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของ แอดบักหลาเนาะค่ะเนาะมักกะจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเมื่อวานตำลาวเล่าเข่าเนาะจ้ะมันอยู่ที่ใจว่าซั่นพี่น้องจ้ะมันอยู่ที่ใจเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าเนาะจ้ะงวดนี้38 48และ58พี่น้องชนกันกับแอดบักหลาอยู่ที่38เด้อพี่น้องคะอ้าวผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นงวดที่แล้วก็เข้าเนาะจ้ะเอางวดนี้เพิ่นเน้นอยู่ที่8ข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามักจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแจก เลขฟรีว่าซั่นพี่น้องคะ625 626 562 563 24 25 61และ62อ่ะจวดจาดฟาดบึ้มเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องเพิ่นมีแนวทางล่างเพิ่นนำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะล่าง25 26 52 56 61และ62จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือฟันมา483 83 53และ24เอามักจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดออมเนาะจ้ะแอดออมบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องตามไทยมื้อนี้871 870 7117 0770 5115เน้นๆ71 17และ5775เนาะจ้ะจากแนวทาง ของแอดออมขั้นมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนเฮียไก่เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทาง3ตัวบนเฮียไก่แคปหน้าจอเลยจ้ะ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ และไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะจ้ะมี3ตัวบนและ2ตัวบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะเบิ่งแนวทางแล้วมาเบิ่งวิ่งเพิ่นเนาะค่ะ วิ่งบน 7 วิ่งล่าง 7 เนาะค่ะ บนล่าง 7 ตัวเดียวเน้นๆเอาหาแนวมาใส่ค่ะพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเมจิพารวยเนาะค่ะ เมจิพารวยบอกว่างวดนี้ 50 51 52 53 750 751 752 และ 753 เมจิพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเจนกเนาะค่ะ เลขฝัน 71877ว่าสั่นเอาพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดตอมนะจ๊ะ แอดตอมบอกว่ารัฐบาลไทยวันนี้อยู่ที่ 07474 อ่ะ จวดจาดฟาดบึมได้ เม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ของแม่สุรีเนาะค่ะ เปิดร้านแล้วแม่สุรีว่าฟัน 6 63 65 และ 69 มัก 6 อย่างจวดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้ะร้อยบนแอดสตางค์เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วร้อยบนแอดสตางค์มา8เนาะจ้ะ งวดนี้ 89012 มาตัวใดตัวหนึ่งลอยบน แนวทางของแอดสตางค์ผู้ใดมักแนวทาง หรือว่ารอแนวทางลอยบนแอดสตางค์จวดจาดได้เลยเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า